เรียกแคบหมูกรอบ
อือหืออ่ามันต้องกรอบอย่างนี้นี่กรอบ
อืมกรอบกรอบกรอบ โอ้โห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  พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
กรอบ
อ่าตอนนี้ผมก็มาถึงหน้าบ้านคุณปู่ผมแล้วนะครับ คุณปู่ยังไม่รู้เลยว่าผมมานะฮะเดี๋ยวผมจะแอบดูว่า ทำอะไรอยู่นะครับ อ้าวปู่สวัสดีครับ
ไง โอ้
แถวบ้านปู่มีอะไรกินบ้างครับเนี่ย
มีก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเรือตรงเนี้ยเตี๋ยวเปิดร้านเปิดใหม่ก๋วยเตี๋ยวลุงรัวเนี่ย
ว่าแต่ปู่ทำอะไรครับเนี่ย
ทำหน้าที่หน่อย ทำหน้าที่
โอ้โห นี่กินข้าวยังฮะกินข้าวยัง
ยัง
อ๋อไปงั้นเดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเลย
เอาเลยแบบไปเลยเหรอ
ไปเลยไม่ต้องรีดอะไรแล้วพอแล้ว
ใจร้อนจัง โอเคโอเครอแป๊บเดี๋ยวใส่แมสก่อน อืมมากันทันหันเนี่ยมาปุ๊บปั๊บทัวร์ปุ๊บปั๊บ อะไรเนี่ย
มาแบบไม่ได้นัดหมายครับวันนี้ เราไปเอายันมาจากไหนครับเนี่ย
อ๋อยันไปทอดกฐินมา ยันยันผืนนี้ห้าแสนกว่าบาทนะ
โอ้ทำไมแพงขนาดนั้นน่ะ
เนี่ย
ยันจิ้งจกเนี่ยนะ
ยันจระเข้
ครับสวัสดีครับวันนี้ก็พบกับรายการ OhMyKonBu Channel นะครับวันนี้เราก็ได้มา ลองทานก๋วยเตี๋ยวที่ใหม่ด้วยนะครับอยู่แถวราชพฤกษ์นะฮะ ถนนราชพฤกษ์ อ่าอยู่ใกล้บ้านคุณปู่ผมเอง นะฮะ ก็วันนี้มาลองร้านก๋วยเตี๋ยวที่เปิดใหม่ดูนะครับเดี๋ยวจะลองชิมดูว่ามีอะไรกินกันบ้าง มีรสเด็ดอะไรยังไงนะครับ
มีน้ำตกเนื้อนะ
หมี่เนื้อตกนะคะ เนื้อรวมไหมคะ
ใช่ รวมก็ได้
น้ำตกพิเศษไหมคะ
เอาธรรมดาดีกว่าลองลองธรรมดาก่อน
ผมผมเอา เนื้อเปื่อยมีไหมครับ
มีจ้ะ
อ่าผมเอาเส้นเล็กเนื้อเปื่อยครับผม
เปื่อยเนาะเปล่าน้ำอัดลม
เอ็งเอาน้ำอะไรปัวน้ำเปล่า
ผมเอาชาดำเย็นแล้วกัน
โอเคน้ำเปล่าเอาน้ำแข็งไหมคะ
เอาน้ำธรรมดา
อ๋อเอาน้ำเปล่าเย็นแต่ไม่เอาน้ำแข็งหรือยังไงโอเคพี่เอาอะไรนะชาดำ
ครับ
ครับชาดำครับ
โอเคค่ะ
ดูแล้วน่าทำน่ากินชื่อชื่อก็น่ากินชื่อก๋วยเตี๋ยวรูลุงเล็ก ชื่อชื่อน่าสนใจนะเนี่ยเดี๋ยวลองมาดูก่อนว่ารสชาติเป็นไงแต่เมื่อกี้ไปดูแล้วเครื่องเยอะมาก
อันนี้คืออะไรฮะคุณปู่
นี่แคบหมู แคบหมูกรอบน่าจะกรอบนะเดี๋ยวลองให้ดู
อ้าวมาแล้วมาแล้วก๋วยเตี๋ยวมาแล้ว
อันนี้พิเศษลูกค้าอันนี้ธรรมดา
อันนี้พิเศษ ธรรมดานะครับ
อันนี้เรียกเรียกแคบหมูกรอบแต่ถ้าถ้าไม่กรอบน่ะจะเรียกหมูเหนียวเดี๋ยวจะลองดูว่ากรอบหรือเหนียว อืมอันนี้หมูกรอบ ของแท้ของแท้ไม่ใช่หมูเหนียว
อะไรนะอันนี้
อันนี้อันนั้นน่าจะเรียกว่าหมูกรอบเหมือนกันลองดูก่อนว่ากรอบหรือเหนียวถ้าไม่กรอบมันจะเป็นหมูเหนียว
อืม
อืมกรอบไหมกรอบ
กรอบกรอบกรอบใช้ได้ใช้ได้
มันควรจะกรอบกว่านี้นะลองลองอีกทีดิ พยายามให้มันกรอบกว่านี้นี่ ฟันไม่ดีหรือเปล่าเนี่ย
อือหือ
อ่ามันต้องกรอบอย่างนี้นี่กรอบ
อืมกรอบกรอบกรอบ
เนี่ยกรอบใช่ไหม
นี่ต้องใส่น้ำก๋วยเตี๋ยวเนี่ยถึงจะอร่อย โอ้แต่หมูกรอบที่นี่
อร่อยจริงหรือเปล่าแล้วดูว่าอร่อยจริงป่ะเนี่ย
ดีมากๆเลยอืม
ดูแล้วหน้าหอมนะตอนนี้หอมเครื่องหอมเครื่องยาจีนอ่ะ ดูแล้วหน้าหน้ารับประทานเดี๋ยวเราจะลองดูก๋วยเตี๋ยว เนื้อเปื่อยเป็นเส้นหมี่น้ำตก ก็จะเข้มข้นดู เป็นลูกชิ้นเนื้อ รสรสจะกลมกล่อมลูกชิ้นเนื้อเนี่ยจะไม่แข็งจะไม่เหนียว
อ่า
เดี๋ยวจะลองดูเนื้อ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 สดแต่น้ำน้ำก๋วยเตี๋ยวนี่หอมเครื่องยาจีนกลมกล่อม หอมกำลังดีแล้วก็ น้ำก๋วยเตี๋ยว น้ำตกจะจะเข้มข้นนัวนัว นี่ขนาดยังมันถ้าเกิดคนไม่ทานรสจัดก็ต้องปรุงก็อร่อย
อืม
เนื้อจะนิ่ม นุ่ม ไม่ไม่มีกลิ่นมีกลิ่นเนื้อหอมเข้ากับน้ำก๋วยเตี๋ยวน้ำซุป อร่อยอร่อยอ่าเดี๋ยว
เป็น อ่าเนื้อเปื่อยนะฮะก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กเนื้อเปื่อยที่ผมสั่งมานะฮะ ค่อนข้างจะ น้ำเข้มข้นเลย โอ้โห เข้มข้นถึงถึงถึงใจมากเลยครับ ตัดเลยตัดเลย
ตัดตัดอีกอันหนึ่ง
อีกห่อนะคะ
ครับครับ ครับหมูนะฮะอันเนี้ย
แคบหมูกรอบไม่ใช่หมูเหนียว โอเคอยู่รสกลมกล่อม
อืมผมว่ารสชาติเป็นไงบ้าง
ก็กลมกล่อม
เออผมก็ว่าดีนะ เพราะว่า
เนื้อก็จะหั่นดีเนื้อเนื้อเอ็นเนื้ออะไรพวกเนี้ย
เออดู นี่เนื้อเอ็นนี่ คือ ยุ่ยเลยนะ
น่ากินน่ากิน
เออยุ่ยเลยยุ่ยเลยผมบอกเลยไม่เหนียวเลยยุ่ยเลยล่ะ
แล้วหอม
หอมอืม เนี่ยเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่น้อยร้านมากเลยที่สั่งมานะ คือไม่ต้องปรุงเลย มาถึงปุ๊บนี่กินได้เลย
รสจะนัวนัว
อืมผมยังไม่ได้ปรุงเลยนะ คือผมชอบผมคือผมชอบรสรสชาติเนี่ย แล้วก็เนี่ยนะ ใส่คู่กับหมูกรอบเนี่ยฮะ อร่อยมากๆเลย
เข้ากันได้ดี
อืมเข้ากันได้ดี อืม อ่าบอกท่านผู้ชมหน่อยครับว่าก๋วยเตี๋ยวเนี่ยอยู่อยู่แถวไหนที่ไหนฮะ
อ๋อร้านนี้ก็ถนนราชพฤกษ์ ไปสะพานเจษฎาบดินทร์น่ะ ก่อนขึ้นสะพานเจษฎาบดินทร์ประมาณ ห้าร้อยเมตรอยู่ซ้ายมือ อยู่ทางเข้าวัดตโนดชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวรูลุงเล็กอืมเป็นเป็นร้านเพิ่งเปิดใหม่ต้องสังเกตนิดนึงก็อยู่ทางซ้ายมือ
ยังไงลองมาชิมดูกันได้เลยนะฮะ
ราคาไม่แพง
รสชาติดีอืม นี่น้ำ ชาดำเย็นนะฮะ อืมเดี๋ยวสั่งเพิ่มอะไรหน่อยฮะ
ได้
อ่ารอบนี้ผมเอาก๋วยเตี๋ยวเนื้อสดเนื้อหมูสดนะฮะ
ค่ะเออเป็น หมู
อ่าเป็นเป็นหมูเป็นหมูรอบนี้เอาเป็นหมูเมื่อกี้เนื้อเปื่อยไปละ
ค่ะค่ะโอเคค่ะ เส้นอะไรดีคะ
อ่าขอขอเป็นเส้นหมี่กันรอบนี้
หมี่ขาวนะคะ
ครับครับพิเศษเลยพิเศษเลย ครับผมครับ อร่อยมากจนต้องเบิ้ลเลยนะฮะจะบอกให้เลย แถวเนี้ยที่จอดรถดีด้วยอะไรดีด้วย เวลาจอดรถกว้างเลยนะฮะ แล้วก็การจัดโต๊ะอะไรเนี่ยไม่อึดอัดเลย ก๋วยเตี๋ยวอร่อยมาก
เส้นหมี่หมูค่ะทุกอย่าง
อ่าเส้น
พิเศษ
มาแล้วนะครับเส้นหมี่หมูทุกอย่างนะฮะ เนี่ย อือหือ เครื่องมาเต็ม เอ๊ะชามที่สองทำไมมันเยอะกว่าชามแรกเลย เครื่องเยอะเครื่องเยอะดูดิโอ้โห
ชามเท่าไหร่เนี่ย
เดี๋ยวต้องดูบิลอีกทีนึงฮะ
ห้าสิบห้าไหม
อืมน่าจะประมาณห้าสิบห้า
พิเศษ
พิเศษนะ โอ้โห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  พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
กรอบ กรอบแล้วมันจะเด้ง
อันนี้ของปู หมดแล้วเรียบร้อยนะครับ เหลือของผม เดี๋ยวนั่งรอผมก่อน
ช่วง ช่วงนี้อยู่ในช่วงไดเอทเลยทานน้อยแต่อร่อยจริงๆต่อไปคงเป็นร้านประจำ
อ่าตอนนี้เราก็ทานกันหมดแล้วนะครับ หมดแล้วเรียบร้อยนะฮะ ยังไงก็ฝากติดตาม ช่อง OhMyKonBu Channel หน่อยนะครับ เราจะพาไปทุกท่านไปกินที่ร้านไหนไปลองกินที่ไหนหรือยังไงนะฮะก็จะทำวิดีโอออกมา มาให้ดูกันว่าร้านเนี้ยดีไหมดียังไงอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวยังไงวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับเพียงเท่านี้ พบกันคลิปหน้านะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ